เบี้ยไม่บาทเดียว เอาปริ้นเดียวกูได้แรงออก แต่ก้าวในห้านยัง300พอก้าวในห้านยุกยิกยุกยิกก็เบี้ยปริ้นเดียว กินก็เหมือนนอนานจึงพอเมาเอาปะตุ้งบัตรเล่น300เด็กปอบปอนเคยอ่ะเผื่อนป้อมอยู่ข้างล่างแต่แหมหยัดกูเลย กินนักหน้ากินของเผื่อน นู่พอดีคืนนี้ไหนว่ามาเลี้ยงลอดอานเคยพี่แปลกจะเคยกินดาวด้อยลูกแต่ยังคนกินกระเสือลอดอานเลยหันไปเบาเราเหมือนกันมึงกินตัก มันยากจริงนะภาษายากนี่ ไอ้ยอสอนี่ ไม่รู้ยำส้มยังช่วยหยัดไส้หมากเพน ฉันก็ไม่รู้ไงแต่ต่างคนต่างไม่รู้ร้อยตายเอาแต่มันเสือเบอร์ต่างคนต่างไม่รู้โจได้ปันตูนี่ ป้องเคยแปลเด็กปอก เรื่องอะไรครับลุงหนุ่ยไอ้เรื่องป่าซ่านี่นะแปลก็อยู่เด็กปอก เรื่องอะไรพี่หนุ่ยว่าเล่าให้พวกลูกๆฟังเพื่อประดับความรู้เอาดีค่ะเชิญนะครับลุงหนุ่ยเรื่องเป็นยังไง ไปแล้วหัวว่าเจ้า วันบอกขึ้น หัวเจ้าวันบอกขึ้นนั่นแหละ ปักอีแรงต่อไปแล้วว่าแม่โบเด็กเตะบ้านยิ่ง นั่นนะกูไม่เคยทำไรโบทำเต้าหมากี่ไต่ห้อง ใจเย็นๆนะครับลุงหนุ่ยตุกจิ้งใจต่ำไอ้ได้ไอ้เต๋ไงต่ำเต้าไหนเลือ แล้วกูต่ำเต้าเปรตไรมึง กูขึ้นจากง่วยนี่มึงตายืนโดอยู่หลังนี่ปักต่ำเต้าไรกว่า แล้วกูต่ำเต้าเปลือบุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่าตายบุกเข้าไปมึงขึ้นบุกแล้วอย่าแม่บนเวทีมึงขึ้นดัง ทำไมลุงหนุ่ยตั้งมัดตั้งจอกมันกุ้งพึ่งแล้วปิ้งปิ้งปิ้งเหมือนจัดกู แล้ววัวมึงแหลนตั้งแต่หยกนึงพวกกรรมการจะมือชกมึงวิ่งแล้วแต่หยกนึงมันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว กูข้าวแก่เปียที่ข้าวหยอดดอกนุ่มจีน5 บาทบูเดียวออกเม็ด บุกเข้าไปได้บุกเข้าไปได้ ตายยืนแล้วนี่แล้ววัวแหลนว่าดีตายคืนนั้นทำไมกันเจียกูแหลนปอนกอนี่หนูอ่ะ ทำไมลุงหนุ่ยตีบีตาย จะแจ้อีตายนะการกล้องกรรมการนี่ว่าอีเม็ดหยก ลุงนุ้ยชนะไหม แหม เดินลงเลยไอ้โผต่อสู้โอ้ยเก่งนะพี่นุ้ยกลับขึ้นหยกซี่เดินลงเลยกว่าป้าเดินลงจากเวทีเลยลุงนุ้ยห้ามเลยจริง แหม แล้วลุงนุ้ยไปแพ้เด็กป.6 เรื่องอะไรทางป่าจ้าเนี่ย เธอไหนว่าเจ้ากับลุงนุ้ยไปแล้วหัวริมห้วย พอไปริมห้วยตึงฝนมันตกนักปานลอยน้ำเนี่ยเด็กป.6 มันแต่งตัวเครื่องเสื้อไปโรงเรียน ลุงนุ้ยครับก็ตาเบกูวัดดีครับกูก็ตาเบกว่าวัดดีแล้ว ยายว่าจนป้อมหน้ากู ยายว่าจนเสื้อนะลุงนุ้ยกูอยากก้าวไปแก่ตัวหลวงอ่อนนะเสื้อว่ามีกรุ๊ป เสื้อหน่อยลูกเสื้อนะ โอ้ตายแล้วลุงนุ้ยแล้วป้านมันน้อยแล้วนี่ ว่าน้ำน้องจะขึ้นน้ำมาจีบป้านตามน้ำไม่ใช่แล้วเอ้าแล้วป้านตามน้ำก็ไม่ใจแม่ป้านนี่มาว่ายน้ำมันแรงฉลาดดู ทำไมเนี่ยมันมาว่ายน้ำแล้วไม่ป้าน ลุงนุ้ยกับแบกป้อมกำปานที่ที่เด็กขอร้องเนี่ยกับเด็กก็ร้องครับ จึงกูกี่กรานมันว่าแกเปลือยก็ตักกรานจนแหลกใกล้ผมหลาว เด็กว่า แบกที่ที่ลุงนุ้ยใจนักดิป้อม ว่าแบกก็ได้แต่กูต้องแบกคนฉลาดได้กับป้อมตามปัญหาลุงนุ้ยจะก็เด็กเริ่มเลยครับ ถ้าลุงนุ้ยตอบทุกป้อมช่วยแล้วแต่ถ้าตอบไม่ทุกแบกป้อมคำปัน แล้วลุงนุ้ยก็รับคำท้าให้กลมฉัน เด็กปอบนี่ลานปอบมันกับกูแก่ว่า ฉันหลงมวงก็ไม่กล้าเบืองตีกูเกี่ยวดังไว้กรึบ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 กันนี่ เด็กกัน กันนี่ตาม พอเด็กถามปัญหาครับ มันตามบอกเลยเป็นนิทานปัญหามันเยอะ มาป้อมหลาเป็นนิทานนะลุงนุ้ยนะแต่ลุงนุ้ยตอบจ่อเดียวแต่ตอบตู้ผมช่วยแหลงว่าตอบไม่ตู้แบกป้อมความห้วยกว่าหลามา มันว่านานมาแล้ว มีพวกเมียคู่นึงแต่งงานกันจัดไม่ไปปลุกน้ำอยู่ริมนาคืนนั้นคนตอกแจ๊กๆไม่ได้ลูกกันตีพวกกับเมียอุ้มปลาป่วยพื้นเดียวคนตอกกันจึงพวกกอดเมียเมียกอดพวกกว่าอย่าอุบาทนะ อุบาทเพื่อกว่าแล้วเมียกอดพวกพวกกอดเมียกอดใจเอ้าแล้วแต่งงานก็แต่งกันเด้อลุงนุ้ยมันว่ากู รู้ไหมไรเด็กแรงดีๆแกนึกอุบาทไปเองวะ มันว่ามึง แต่คนตอกนี่อุบาทเพื่อกว่าลาไป คราวนี้ครับ อันนี้พวกว่าน้องเรามัวใจนอนกอดกันอยู่ต่อเช้ากินไรน้อง น้องนอนรอปีบนกระท่อมน้องหน้าปีจะไปลูกปลากบ อันนี้เมียก็ไปทูได้กรอนนอนรอพวกไปลูกปลากบ ที่ชั่วโมงพวกกลับเมียรับจะแล้วที่กระท่อมมาเลยนั่นไง ครับพวกก็เลยขอตู้เรียกเมีย เมียได้ยินคนขอตู้กลางดึกตื่นตึ้งมึนงงเลยไม่รู้ว่าใครรู้พวกเองหรือพวกเพื่อนโอ้เป็นคนรอบคอบกะครับก็ตามไปว่าใครขอตู้อะคะ คนขอตู้อะป้อมกับ เมียยังลังเลใจใครนะป้อมกับป้อมไหนอะป้อมมัน คนขอตู้อะป้อมที่มาขอตู้อยู่วันนี้นั้น ก็เป็นป้อมของเด็กบ้านตายอยู่อะ คอยเห็นเด็กบ้านตายไม่รู้มัน ให้เด็กบ้านตายจื่อไรอะวะ เด็กบ้านตายจื่อไรก็นึกเอาเองเลยวะ ถึงกับเมียนึกออกอ๋อ จื่อไก่นะ กับเปิดตู้ให้ เปิดประตูหมายความว่าไอ้นู้ว่าป้อมน้อยมันว่าป้อมเด็กบ้านตายคือป้อมไก่ มันเปิดให้กันดีครับ มันตามกูว่าพวกของผู้หญิงคนนั้นเจอหรือ เจอเปลือหน่อย กูว่าชื่อไก่แต่กูนิดดีไก่เอามือโบงเรานี่ แต่มันว่าเปลือไม่ใช่ แล้วชื่ออะไรลุงนุ้ย อ่ะ งานแรง ชื่ออะไรครับพี่นุ้ยงานแรงงานแรงงานแรงแปลแล้วกูป่าตามดิน ลำเจอเปลือลำเจอไก่กันเลย ก็เด็กบอกแล้วนี่ กูว่านั้นแต่ว่าไม่จ่ายคนอื่นก็รู้เป้กูไม่รู้ แล้วมันเจอเปลือ และตาป้อมที่ออกเปลือกปากบนเจอเปลือเด้ง หนวดโต๊ะ ป้อมหอมใจก้างไงเด้งเกลาโต๊ะ แล้วป้อมไก่อะ อยากแม่แป้กู ชื่ออะไรนะครับพี่นุ้ยอย่ารู้แล้วแปลแล้ว ชื่ออะไรลุงนุ้ย อ่ะอย่าแล้ว แม่มันมาเส้นเดียวกูยุ่มเลือแปรมัด เนี่ยป่าจ้ามึงจำไม่ได้ อ่อนแล้วหน่อย กูอมเด็กกามปาดแล้วกูต้อนตุ่มยุ่มเลือของกู สอยตื้อตุ้นโยลุยอย่างแปรเลย อะไรเลยครับพี่อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว แม่ฮะวันนี้ผมเติบโตแล้วรับพรของแม่แล้ว ผมต้องลาแม่แหละครับ ไปไหนคะ ไปไหนลูกผมจะไปหางานทำแม่ จะได้เงินทองมาจุนเจือครอบครัวไปดีกลับดีลูกนะ และทำสิ่งที่ดีครับ พันสิงห์ดูแลแม่ด้วยนะน้อง พี่ไปกี่วันเนี่ยก็แล้วแต่โชควาสนาน้องมีเงินมีทองจะกลับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมจะดูแลแม่ไว้เองคอยพี่คมสันโชคดีขอบใจน้องชายลุงแดงมาฝากแม่ด้วยนะลุง ไปดีกลับดีละเด้อขอบคุณมากครับ ลุงนุ้ยฝากแม่ด้วยนะ มึงไปวันนี้ไปเดี๋ยวนี้เดินทางวันนี้นะล่ะนะครับขอให้ลุงโชคดีครับผม ไม่ปั่นเปลื้อหน่อยเดี๋ยวอวยพรเอาเอง ทั้งเดี๋ยวแปรป้อมไข่กูมั่วแม่นี่เด้ นึกแร่หลงดุมกางเกงจี้น้อยไปใจรูเดียวกันเม็ด สอยไข่ยิงมีตายนี่มันเดินแหละ <coughs> แม่ครับผมต้องลาแม่ด้วยโอ้ยไม่เป็นสิ่งอยู่กับแม่สักคนดิลูกไปไหนอีกล่ะอ๋อวันนี้แฟนของผมนะคนรักของผม ลูกของครูดาบที่สอนวิชาป้องกันตัวแม่ ผมสำเร็จแล้วนะแม่นะผมสอบได้ที่หนึ่งของศิษย์ทั้งหมดโอ้เก่งจริงๆลูกแม่เนี่ย คุณครูบอกว่าให้ผมแต่งงานกับเอื้องขวัญลูกของครู และให้ผมเป็นครูดาบต่อไปครับแม่ ดูใจกันก่อนนะลูกนะเรายังไม่มีความพร้อมครับ อย่ากลับไปเย็นนะครับไปลุงเทศลุงนุ้ยป่านนี้ก็รอแล้วอยู่รับพรแม่จะเลยเวลานัดมาแล้ว น้องจันวิจ้าครับ อะไรพี่หนุ่ย น้องจอยมันผู้หญิงไงผมด้วย พี่หนุ่ยจะแต่งงานครับ แต่งกับใครอ่ะ <laughs> เพื่อนเรื่องควันกับแควนปันชิงไอ้เจอจอมโบ อ๋อเดือนหน่อยเนี่ยมันก้อยตัวเดียวกันแล้วนั่น จอมโบน้อย จอมโบนั้นเนี่ยเพื่อนเรื่องควันนะ มันรักกูรักมึงเดี๋ยวมันนี่แต่งงานกับกูนะแต่มึงอยากก้อยตัวเดียวโยนตายมือแล้วกูอีกรอเพราะนั่น ป้าให้ผู้หญิงก็บอกก่อนนะคะชอบใครเดี๋ยวฉันจะติดต่อให้ครับรักผมกับลีกตังไอ้ฉันรู้ว่าใจป้า ก็ชอบใครกับพี่เตงมันพูดยาก แต่ผมอยากตั้งพี่เตงล่อตาหนุ่ยอยากตั้งพี่หนุ่ยล่อแต่พอไปแล่นั่งไปกับจ่าตอนถูกตีมแรงยางกัน พอแล้วนี่ยามเมื่อนูไปแม่นางอะไร พอแล้วนั้นไม่ว่าดวงใจนี่แม่ร้องไห้ ตอนนั้นไม่ว่าแม่มีกระบอกสองลูกใจ หนุ่ยหน้าเรื่องภายหลัง20 ปีออกแม่งักรักแม่ฟังกิดความลังเมื่อแม่นี้ ออกจากบุรีมา วาดแม่ยอมอมคมแม่ยอมกลืน เรามีจีนใจหนักมีกระบอกว่าสองลูกรัก แล้วนั้นเธอเป็นโนรสา แม่สอนให้ปฏิบัติเดินตามทางธรรม เชื่อว่าบุญต้องนำพาออกจากกังคาองค์ราณี ก่อนนั้นหรือจันวิสานา ก่อนจันวิสานา พระแม่เจ้าจันวิสาไม่ยอมเปิดเผยความจริง ว่านี้คือโอรสขององค์ราชา แต่ด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ของแม่เชื่อมั่นในคุณงามความดี สอนให้ลูกปฏิบัติด้วยธรรมะ คนที่อยู่ในธรรมะ ธรรมะย่อมคุ้มครอง วันที่แม่รอคอยวันที่แม่หวัง จะมีอยู่หรือไม่ด้วยอานุภาพน้ำใจของแม่อันบริสุทธิ์ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจครับ ลองอันว่าดีสามเรื่องงามสองหน่วยหน้ามนุษย์เราต้องรู้คิด ถือกำเนิดเกิดมามีชีวิตคือมนุษย์ มันควรดีควรงามนะจุดไหน ด้วยหลักธรรมคำสอนนี้เธอควรสังวรใจทำอะไรให้รู้คิด รู้สร้างค่าชีวิตคน ดูแบบอย่างช้างมาวัวและควาย ถึงจีบลมตายมีเข้านั่งเพื่อฝากฟังประดับไว้ มนุษย์นำมาใจปอง นราชาจีบวางไว้ไม่ว่าคนสิ่งกูตนดีกับชั่ว ที่ตัวเรามีมา ออเตอร์ควรคิดนี้นำชีวิต เราฝึกจิต หน่วยหน้าด้วยความรู้ พอจึงสอนศิษย์ว่าให้คิด เราฝึกจิตด้วยความรู้อย่าไปสู้สิ่งมีกิเลส เหตุที่นำไปสู่ตัณหา รู้สิ่งใดในเต่าสู้เรารู้ด้วยปัญญาเอาธรรมะนำทางนี่เราสร้างขาคน นี่แหละลูก คือหน้าที่มนุษย์เรานี่ถ้ารู้หน้าที่แล้วความวุ่นวายมันไม่เกิด ความวุ่นวายในสังคมที่มันเกิดเพราะมนุษย์ไม่รู้หน้าที่ หน้าที่ของพ่อทำอะไรแม่ทำอะไรลูกทำอะไร ครูมีหน้าที่อะไรศิษย์มีหน้าที่อะไร ครูเรารู้ในการสอนมีเมตตามีปัญญามอบให้ศิษย์ศิษย์มีหน้าที่ในการรับรู้ปัญญา เราไม่ก้าวก่ายในหน้าที่เมื่อก้าวก่ายหน้าที่กันเมื่อไรแน่นอนลูกเมื่อนั้นปัญหามันเกิด ในวัดดอนตุ้มนี่พอมีศิษย์ตั้ง4 คนนะลูกนะในยุคสมัยตรงนี้ คนที่หนึ่งคือดารา ลูกกราบนมัสการท่านอาจารย์จ้ะเจริญพรลูกเออดารา อายุอานามกะยาง99ค่ะ ศิษย์คนที่สองวารินลูกนะหวัดดีนะคะท่านอาจารย์ที่เคารพเจริญพรลูกเธอนั้นอายุน้อยกว่าปีดารา1 ปี เป็นเด็กกำพร้ารายญาติคาดมิตรเกิดอุตกภัยน้ำท่วมใหญ่พ่อแม่สูญเสีย เธอก็ได้อาศัยใบบุญของวัด ด้วยความเมตตาที่ท่านอาจารย์ได้ชุบเลี้ยงนั่นแหละลูก มาอยู่รวมกับศิษย์เก่าของวัดสองคนคือนายเปียกกับนายพูนแก้ว พวกเธอมาไม่นี่ลูกก็ตั้งใจศึกษาความรู้ ได้มากและที่พอซ่อน หนูจะนำไปใช้เกิดประโยชน์จ้ะนั่นแหละลูกมันพิษกายช่องตัวลั่ง นายเปียกนายพูนแก้วอายุบวกกันชวนลูกก็แก่อีก200เลย แต่วิชาความรู้นั้นนี่จ้านพูดตรง เสียใจหน่อยใจก็ไม่ว่า ทำไมเลยคะ ความรู้นายเปียกนายพูนแก้วบวกกันแล้วไม่ได้จะขรึงสู้คนเดียว กันนี้มันน่าอับอายมั่งเลยลูกเรา จ้านซ่อนนายเปียกนายพูนแก้วนี่ลูกก็ นึกแล้วเมื่อน้องอ้างมาดัดนั่นแหละ <laughs> ทำไมเลยคะอ๋อนี่เป็นธรรมะลูกอ้างมาในวัดที่ดวนดวนมวนมวน สู้ดัดแหล่แต่ลูกเคยดัดอ้างมาได้ตรงได้สือนั่น จ้านให้รางวัล เราดึงมันสือลูกปอบลอยมวนลบ นายเปียกนายปุ่นแก้วก็เหมือนแล้วอยู่ต่อหน้าจ้านเรียบร้อยพอหลับลังก็เมื่อนั่งมานั้นเลยมวนลบแล้ว ชาติไอ้แปรเปียกกูกว่าผ้า อาจารย์ก็เปรียบเทียบมานั่งมาเลยเรา จะไม่เตะการปลื้อนี่อ้างมามวนจริงนี่พอวางลบมันมวนเอาไม้ทับขาดไว้5 วันบอกแกลบมวน นั่นแหละเหมือนโบทู ไอ้ไม้เปียกกูไอ้ก็แตกกันกัน อาจารย์เปรียบเทียบเรามันดัดอ้างมาเลย มึงจำไม่แต่คนปลำดัดอ้างมาก็มากไรใบเท่าได้เงินเนี่ย มึงเชื่อกู รู้แล้วว่าแม่มันมวนเลยไปดัดข้องทำไรเล่าลง ถึงอาจารย์เปรียบเราไปนั่งมานั่นแกเปรียบเข้าตัวเองเข้าตัวเองเปลือเอ้า เราลุกที่นั่งมาแต่ตัวมาอันคอยอาจารย์แล้ว อะไรพี่เปียกให้นี่พอล่วงผู้แดงงั้น การเรื่องปันนี้มันจะลาดยิงนายเปียกนี่ตัวสุดยอดแต่เพื่อน ใจอัน จ่ายการจ่ายงานไรไม่ได้พุทธ อันนาวันแล้วใจมันไปเปิดปฏิทินแล้วว่าวันขึ้นวันแรมคำหนึ่งต่อเดือน11มันตรงกับวันที่เต่าได้ จ้าดีแล้ววันออกพรรษาวันที่เต่าได้เราได้นัดแนะพวกโยมพวกไรก็ได้มาทำบุญตักบาตร5 วันแล้วแล้วทำไมแกไม่เปิดให้ดู ลูกขึ้นไปเองดิไม่ต้องลูกอยากขึ้นไปบนกุฏิพอสู้เป็นผู้ยิ่ง พอไม่อยากให้สตรีขึ้นไปปลุกพลาน ผมไหวเปิดให้ยันจังหวัดผมตามมาเองพอขึ้นแรมมันปิ่มตัวเล็ก อันหน้าวันเลยจ้านชายเลยไปเปิดให้กันสักเดียวเดี๋ยวน้อง ยายอาจารย์เอามาพูดเราอยู่อาใจกับแก ไปแล้วที่วันแรมคำหนึ่งเดือน11วันที่เต่าได้ มึงเลยตายเลยหรือที่วางแผนฆ่ากู ฆ่าเปลือมันพูดว่าเปลือวะฮะ มันว่าอาจารย์วางแผนฆ่ามันกับ ป้าในมานี่ดิมานี่ดิโดนอีกแล้ววันนี้โดนอีกแล้ว ไอ้ได้ว่าอาจารย์วางแผนฆ่าชิดหรือว่าครู ไอ้ไปเปิดปฏิทินนี่มันตายเปลือ อาจารย์ได้พูดแล้วพูดให้จบนะ ตอนที่ผมเล็กๆอาจารย์ผม นี่พูดอาจารย์ตรงๆนะปันเปลือ พอรับมีดปลาวางเอาไว้คมเข้า ผมเอามือไปจับแต่มีดปลาก็พอบาดมือเกือบขาด เลือดเลยครึ่งวันร้องไห้เกือบตาย พอบอกว่าลูกเปียกตีลั่งหน่อยนะอย่าไปจับของมีคมเด็ดขาด เพราะมันตีบาดมือเอาแล้ว แล้วอยู่ๆอาจารย์ที่มาใช้ไปเปิดปฏิทินนี่ไอ้บาดมือให้ผมตายซะเลย แล้วปฏิทินมันคมตรงไหนอ่ะแล้วไปอ่านแล่มกราก็เบอร์คมเขาเขียนบอกอยู่นั่น มีนาก็คม พฤษภาธันวาคมดังแรมตัวเองไม่อ่านเปิดแล้วมาใจเราเอาวะ อ๋อนั่นแหละเว้ยเดี๋ยวเปียกมันไม่เปิด ทำไมอ่ะกลัวบาดมือมัน แต่จริงไหมมึงแหละมกราคมก็บอกเลยไปจับก็ตามปลาได้ตายห้องดิ แล้วกันยาเดี๋ยวแลยนมันไม่บาดแหมไม่บาดยนแม่เต้ากูแตกมากหนูพลุดจนหนูไม่บาด อมมาตาคุณลมแต่งแก้มเกือบรู้อะไรยนนั่นแหละ แล้วกุมป่าพันเลยไอ้นั่นเรียกคมแต่เพื่อน ไม่คมก็เอาไปพันไปใจก็กลัวบาดมือเด็กไม่ต้องเปิดไม่ต้อง